กลับมาอีกครั้งกับ อาร์ โอ วี มุ่งสู่ฝัน <laughs> อี พี นี้ครับ อี พี ที่สามมากับแบ็คแล้วก็พี่ตังนะเราจับแยกคู่กันก่อนนะ
ครับ
สลับคู่กัน
แยกทำไมวะ
อย่าบอกอย่าบอกนะคู่ที่แล้วพูดกันไม่ยุดอ่ะ
ไปนะครับ <laughs> แยกคู่ก่อนนะครับก่อนที่จะแยกเขี้ยวนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะไปพี่ตังเล่นเป็นมาลอดนะแบ็คเล่นเป็นเมดนะครับแรดนะน้ำมวยแล้วก็ผมแก๊กนะโอเค ลุยเว้ยลุยเว้ยลุยเว้ย
อ่ะมันเว้ยมันเว้ย
เฮ้ยเฮียเพื่อนอย่างเอาอ่ะว่าตายเพื่อนบัตร
ยังไงกลางไหวเปล่า
ไม่ไหวอะ
เอ่อ ดึง เพื่อนยิง สวยโอ้โหโอ้โห
มันไปแล้วมันอยู่ในป่าในป่าล่างป่าล่างระวังระวังป่าล่าง
สวยพี่ สวยพี่
หลัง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 ระวัง
ผมผมผมโดนไอ้นี่อยู่พี่ตังเลยเลยพี่ เออ ใส่เออแพ้ได้ไง
โดนดิโดนดิ
หวังว่าเราจะได้เจอกันนะ
สวย เจอเจอเจอ
เอ้ ยทำไมมันเล่นง่ายกว่าตี้ที่แล้ววะ สบายว่ะ
อืมมานี่ดิมานี่มานี่ดิ มามอบดึง ดูด ดูด
เออดูดิดูดิเออ
อืมตายหนึ่งตายหนึ่ง carry ต่อ carry ต่อ
พี่พี่มามันมามันมามันมา
แวนแวนจะตายแวนจะตาย ไปไหนวะไปไหนแล้ววะ
เอ้ย
อืมต่อเนื่อง
มาต่อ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 
double kill
ไปดีกว่า สวยสวยอืมโอ้โห
เอ้ย
โหมีประโยชน์กับมารอดดีกว่า
เสริมทันเสริมทัน
เออ solo queue นะครับฮัลโหล
เฮ้ยแปลกๆนะแปลกๆนะเนี่ย เอาพี่
ปั๊ม ปึ้มมาสักตัวมาสักตัว
เรียบร้อยมาดิมาดิ
เออ
แอนนัทโดน โดนกูดูดโดนกูดูดเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน
ไปบนเลยพี่
<laughs> ตาย ดึงมาปุ๊บดูดปั๊บสตาร์ทด้วย
สี่
เอาดิเอาดิเอา
สาม
เอาเอาทำไมกูอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย
สอง หนึ่ง
<laughs> กูดูดแล้วนะ ไปไหนตายหนึ่ง
สองเก็บเอ้ยสวยลีเจนารี
สวยสวย
โอ้โหสิบสี่หนึ่ง
ไปใสไปใสไปใสไอแวนไปใส
เฮ้ย เอ้
ตาย
ย
โอ้โห เปิดมาก็แบบชิวๆแล้วนะตาแรกนะ
ยังไม่ทำอะไรเลย
ปั๊บ จัดไปเอลซูสวยเพื่อนสวยเพื่อนสวยนั่นแหละ
เออ
นี่ไงนี่ไง
แตก แตก
แอนเน็ตโดนกูดูดเอาดิเอฟสู้เออนั่นแหละ
ปีก เอ อจบได้เรียบร้อยจบเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อยไม่ตีด้วยว่ะ
ดึงมาอีกดึงมาก่อน
เอาคิวต่อเอาคิวต่อไม่ยอมจบไม่ยอมจบทำไมไม่ยอมจบ
ดึงมาก่อน จบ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแวะแวะไปหาเพื่อน
เย้จบได้ปะเนี่ยเอ้ยเอ้ยกูโดนกูโดนเออ
พี่ตังพี่กระโดดเข้าได้ปะ
เออ
โดดเข้าไปเลยพี่เดี๋ยวผมตามเอาเลยพี่โดดเลย
หนีไปละ
เออโดดเข้าอะไรวะ
จบเพอ จบเพอ
โดดได้แล้ว
เออ
ไอ้เหี้ย
มันไม่จบล่ะ
นี่ไงนี่ไง ดูด โอ้ยไม่ถึงว่ะเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออ เออดูดูถึงดูถึงว่าดูถึงว่า
เรียบร้อย ยินวับ
เรียบร้อย victory
อะไรตอรี่
ทำไมมันง่ายอย่างวะไม่เหมือนตู้ที่เหลือเลยวะ
พี่ผมก็ตีที่แล้วนะพี่มันมันเจาะจงคนแล้วนะผมว่า <laughs> เอาไปครับรอบนี้ผมเป็นน้องหมึกแบ็คเป็นฟอเรนติโนนะครับ ไปลำอยู่ offlane คนเดียวนะเงาเงาพี่ตังเป็นแวนนะครับเฮลซิงนะนักล่าแวมไพร์ โอ้ยเปิด
เปิดบัตร
first blood ว่ะ พี่ ulti มาแล้วพี่ ulti มาแล้วนะเดี๋ยวรอบมันครึ่งหลอดแล้วผมแปลงร่างใส่มันแล้วพี่เติมเลยถูกไหม
พูดอะไรนะ
อ่ะ ulti ผมมาละ เดี๋ยวเราล่อมันสักครึ่งหลอดสักตัวหนึ่งแล้วก็ผมเปิด ulti แล้วพี่ก็ตามเลยโอเคป่ะ
โอเค
อ่าโอเคนะ
พูดอะไรนะ
สลับสลับสอรอสอรอด่วนเลยสอรอ
ยันป้อมยันป้อมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมข้างล่างมันมีสองสามตัวแล้วข้างบนมันแล้วบอกนะมีเอ็นเน็ตตัวเดียว
เออชิว ชิวดิน้องมีตัวเดียวน้อง
โอเคพี่
ไม่มาเลยนะไม่มีตัวไหนมาเลยตอนนี้ กูกำลังจะล่อเอเนตไปเอ้ยเอา
ดีแล้วพี่ยังไง
นี่มาแล้ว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 
ว่ะพี่ เอาว่ะพี่โอ้ยเฮ้ยเอ้ยโดนตัน
เอาป้อมบนให้ได้เอาป้อมบนให้ได้พี่
ได้ไหมพี่ได้ไหมพี่สักหน่อยก็ได้พี่สักหน่อยก็ได้สักหน่อยก็ได้เจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ตายหนึ่งตายหนึ่งพี่ตายหนึ่งเอาอีกตัวอีกตัวพี่
อยู่อยู่พี่อยู่พี่อยู่
สวยดิสวยดิสวยดิ
อีกตัวตามเลยพี่ตามเลย
สวยดิสวยดิ
ตุ๊บ
สวย
เออแค่นั้นแหละ
เรียบร้อยตายคู่
เราสองคนมันของจริง
เราสองคนคู่เกิดมาเพื่อคู่กันแบบคู่หูดูโอ
จริง
โอ้ยพี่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 
ต้นไม้กินคน
มามาเดียวจอด
โอ้ย
โดดสับ
อมตะเหรออมตะเหรอฮะ
โดดสับในตีนเลยแตกแตกแตกจังหวะนี้
อมตะเหรอ
แตกเรียบร้อยครับจังหวะนี้ครับโอ้โหแอร์เตซินไม่จ่ายครับ ไม่มีตังค์ครับไม่มีตังค์ ไปแล้วเพื่อนกูเข้าไปนู่นแล้ว น้อง
แตก
โอ้
ชายกูเองนี่หว่าโหดจัดจัดว่ะเอาเลยเอาเลยจังหวะนี้
เหี้ยแล้ว
ถ้าเจอถ้าเจอแล้วก็เปิด เดี๋ยวกู พี่ตีป้อมพี่ป้อมสวยสวยพี่สวยนั่นแหละนั่นแหละ
นี่ไง
พี่พี่มันอยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่ในนี้พี่วิน
จัดไปน้องจัดไปน้องไม่น่าทันแล้วแปลงร่างหมดแล้วน้อง กลับดาวแป๊บ
เฮ้ย
ไม่ไหวว่ะกูไม่ไหวแล้วว่ะ อยากซิ่งว่ะอยากซิ่งอยากเปิดว่ะอยากโดดว่ะ
โอ้ยใจเย็นนะ
ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อย กูมาแล้ว
เอ้ยแลนเข้าหลังแล้วเข้าหลัง
อืม แม่งั้นถอยก่อนถอยก่อนดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราแตกพ่ายเราจะแตกพ่ายเอาเพื่อนกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาจริงดิเพื่อน
น่ะแล้วเข้าหลังแล้วน่ะน่ะ
นั่นกูว่าแล้วไงอืมกูไม่ได้ช่วยแล้วกูไปแล้วเพื่อน
อ้า
กลาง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 เติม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 
เอ้ยแบงค์โดน
อ้า
เปิดพี่เปิดแล้วนะ
พี่เปิดแล้วพี่อยู่คนเดียวน่ะพี่อยู่คนเดียวน่ะอ่ะ
สุด พี่ <laughs> ผมหนีพี่ผมหนีพี่
ถอยถอย
เปิดเปิดเปิดโอ้โหถ้าไม่ได้พี่มึงเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะ
บอมแตกแล้วบอมแตกแล้วเอาแตกให้ละ
สวยสวยสวยเอาเอาเอากลางกับบนทีนี้เอากลางบน
แบกกะโลคือกัน
ยิงกลางให้อยู่ยิงกลางให้อยู่
อืมป้อมจะแตกป้อมจะแตกป้อมจะแตกแล้วพี่ป้อมจะแตกแล้วพี่เออสวยแตกเติมบนเลยเติมบนเลย
แตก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 
เอาบนพี่พี่บนบนบนต่อบนต่อบนต่อพี่เอาป้อมก่อนป้อมเอาป้อมแล้วก็ดันพี่
เติมบนเลย บนจะแตกแล้วบนจะแตกแล้ว ป้อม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 แตกเรียบร้อยแตกหมด
ป้อมแล้ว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 กลับกลับกลับ
ถอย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 พี่ถอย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 
อ้าว เหี้ยเกือบตาย เปิดแม่งเลยสู้ตามมาตามไอ้มาไอ้สีสโลมันไว้ให้เร็ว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 เจ็บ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 จัดตัวนี้เจ็บจัดแตกสวย
เอ้ยหลังแรกเข้า
ผมผมเพิ่งมาผมผมเพิ่งมา
ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยแตกอีกหนึ่งแตกอีกหนึ่งเอ้ยมันมัน มันจะเกิดมันจะเกิดสวยสวยสวย ต่อเนื่องต่อเนื่องสวยนั่นแหละตายสามไปซะ
แป๊ก
โอ้โหเอาเอาเลยเหรอเอาจัดไปจัดไปจัดไป
เอาเลยเลยพี่เอาเลยพี่
เนี่ยป้อม
มันโดดมาแล้วมันโดดมาแล้ว
เอาเลยพี่เอาเฮ้ย
ป้อมไอ้
อืม
เนี่
ป้อม
ตายหมด
ยเนี่ยในป้อมก็เปิดได้โถ่ย
จบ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  ชนะรอบที่สอง
ว้าย
ภูมิใจจริงๆแหละภูมิใจจริงๆแหละเดี๋ยวถ้าพี่ได้อันตีแล้วพี่จะพุ่งมาเลยเลนไหนก็บอกมาเลยถ้าต้องการความช่วยเหลือจาก
<laughs>
ดวงน้อย
ช่วย carry เยอะๆอะ carry แม่งไม่มี
ได้เลยเว้ย
roam
พี่ไปอยู่ไหนพี่นอนเล่นเหรอนะเฮ้ย
คิวมันจะไม่ได้ อะไรเสียงมันนอนนอนเล่นเหรอกูนั่งเล่นเนี่ย
เออเหมือนนอนเล่นอ่ะมันอยู่ไกลอ่ะไม่อยู่ไกลอ่ะตัวไหนน่าอร่อยดีนะเดี๋ยวพี่ด้วงจะไปหม่ำตัวนี้แหละ เปิดมาเลยเปิดมาเลยเอาดิเอาดิ
เอาดิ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 
นั่นแหละสวย เดี๋ยวไปเติมไปเติม carry ไปเติม carry ก่อน ปั๊บปั๊บแตก
สวยพี่
โหดจริงๆเลยโหดจริงๆเลย
นั่นแหละ
มังกรมังกรมังกร สับไปเลยทีเดียวสวยไปฟาร์มต่อละ
อันนี้เสียงโปรตีอย่างเนี่ย
ปกติแล้วเป็นปกติแล้ว พี่ตังคนเดิมกลับมาแล้ว
เฮ้ย
เมื่อกี้ร้องทำไม
สวย <laughs>
เฮ้ย
กูไปแล้วหุยเหี้ยสามตัวเลยเหรอ เอาเมกก่อนแล้วกันตายหนึ่ง ตายหนึ่งต่อเลย เฮียบินออกบินออกกูต้องบินออกเฮียเออไม่ทันละ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันไปแล้วกู ปั๊บสวยเพื่อนสวยเพื่อนนั่นแหละเพื่อนแตกเรียบร้อยโอ้สายตาเฉียบคมวะ
เอ้ ยปล่อยบน เฮ้ยกลาง
เอาดักเอาดักเอาดัก แรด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 มานัดเอาเฮียเอาคนเดียวก็ได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยมันทำไมไปคนเดียววะน่ะ
เฮ้ยเอาว่ะหอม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 เอ้ย
เฮ้ยหอมหอม
โอ้ยทาแป้งมาเลยเมื่อกี้
ไปหลัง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 
เออได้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 
เอาดิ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 เอ้
ได้ปะได้ปะวะได้ได้อยู่ได้อยู่อันติมาพอดีกูไปละแปดนาทีนะครับกับสิบสี่ต่อเก้านะครับก็ยังถือว่ากลางๆนะ
ยเฮ้ย
ไอ้บนบนได้คิวเว้ยแรดยังไงแรดเห็นเห็นไหมน้อง
ไม่ไม่ ได้อยู่แล้วมาได้เลยพี่มามาล่างพี่
วู้ ยไม่ต้องแลดหรอกนะด้วงก็หิว <laughs> ด้วงมาแล้ว
<laughs>
<laughs> เรียบร้อย ได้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 อีกตัวจังหวะนี้ตายหนึ่ง
เออ เออ
อุ้ยเชี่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 ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเออไม่ทันวะ
ไปอีกไปอีก เออ
พี่ดูป่ะผมอยู่คนเดียวตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ ไม่มีใครมาแกล้งเลย
พี่ก็ไม่ได้ไปนะพี่ก็พี่ก็ตอบตรงๆเหมือนกัน
ใช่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 พี่นั่นแหละพี่
โอ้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 เติมด้วยเติมด้วยเออสวย
โอ้ยล่างเกือบแตก
อ้าว
ไปแล้ว
อ้าเพื่อน
ไปช่วยไม่ได้เด้อ
อ้ากูจะตายอ้าโอ้ยไอ้เหี้ย
มีศึกอยู่ ไปตั้งเอานะเตรียมนะพี่
พร้อม
เลนกลางก็น่าโดนนะโอ้โหเหี้ยเลนกลางเยอะวะ เอาตัวนี้ก็ได้วะได้ตัวนึงวะกูไปละกูไปละพี่พี่พี่แต่หันหลังฟังผมด้วย
เรียบร้อย
มันมาแล้วมันมาแล้วมันตามผมมา
มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวผมรอตีผมเข้าช่วยผมเข้าช่วยต่อ จังหวะนี้ไปกันต่อไปกันต่อกับซานิสซานิสพุ่งไปแล้วจังหวะนี้แตกเรียบร้อย
แตก แตกครับ
เรียบร้อย
พี่ตังเอาต่อไหมหรือยังไง
ต่อดีต่อดี
โอ้ยไม่น่าไหวนะพี่พี่
เพื่อไม่ไหว
พี่ถอยเลยพี่ถอยพี่ถอยพี่ถอย
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยเฮียไม่ทันว่ะ
ได้เลยพี่ถอยพี่ว้าวกลับแล้ว พี่ว้าวกลับแล้วน้อง
กลับ กลับบ้านอ่ะ
เฮียไม่มี cooldown เลยว่ะบัฟ
ผมจะเอากลางสองตัว
สวยสวยสวยได้ได้ได้ เอาเอาล่างนะล่างนะ
เอาต่อพี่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 
เฮ้ย แบบมันโหดว่ะ เออ
เฮ้ย โอ้โห เอ้ยเอาต่อต่อต่อได้ต่อได้ต่อได้ปั๊บปั๊บ เจ็บตัวเจ็บตัวโอ้โห ไม่ทันมันว่ะ ซานิด
พี่
มาแล้วแตก
เอ้
เอ้
ยถอยพี่ถอยพี่ถอยพี่
ย
ไปดีกว่าไปดีกว่า
ถอยพี่ โอเคนั่นแหละพี่ตังตีป้อมพี่
จบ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 
ชิวแล้วพี่จบแล้วพี่ จบแล้วพี่พี่ตังตีพี่ตีพี่พี่ตังตีพี่
เออ เอีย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 เออ
พี่พี่เอาจบพี่ เรียบร้อย
damage กระจายลอยมากเลย
โอเคครับรอบนี้ผมเล่นเป็น support นะครับแบ็คเล่นเป็นคีร่านะครับพี่ตังเล่นเป็นทาร่านะครับอยู่ offlane นะเลนล่างเลยนะ กำลังเสโอ้โหนิดเดียวนะมึง ถ้าได้เมื่อกี้นะหวานเจี๊ยบ และยังไงจังหวะนี้ อย่าให้มีครั้งที่สาม เออจะมาจะ อย่าให้มีครั้งที่สี่ไม่ควร เออจะมาจะโอ้โหไม่ถึงไอ้เหี้ยให้เตะให้เตะอดใจรอนิดนึงเดี๋ยวพี่ดึงให้เดี๋ยวพี่ดึงให้ปั๊บแอนเด็ดมาทุบเข้าไป เอามันเอามันสโลแล้วเกือบตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอบหน้าเอาใหม่เฮ้ยอย่ามาทำอย่ามาทำอย่ามาทำ ตายตายมึงตายตายสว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 ยเอาวะอติวะอติวะ จะไปใส่
สวยพี่ และ
สวยตายสามไปถอยกับเพื่อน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 เพื่อนถอยเพื่อนถอยเพื่อนถอยเพื่อนเพื่อนเพื่อนถอยถอยถอยเพื่อน
ไม่มีเรื่องอีกแล้วเหรอ
มีเรื่องอีกแล้วมีเรื่องอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาจังหวะดูเพื่อนหาจังหวะดูเพื่อน
โอเค มีไปเลยไม่ไปช่วยหรอก
ดูด ปั๊บดูแล้วดูแล้วเพื่อนดูแล้วเพื่อน สวยเพื่อนดึงมาอีกตัวเพื่อนดึงมาอีกตัวเพื่อนจัดไปเพื่อนแตกอีกตัว
ไปตังไปตัง ไปตังผมเราไปช่วยพี่
โหจริงๆพี่วินก็โหจริงๆ เออจับไปจับไปจับดู ดูดูดูเอาเพื่อนกูไปไหนเพื่อนกูไปไหนเร็ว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 มึงเร็วเร็วดิเพื่อนนั่นแหละเพื่อนโอ้ไปดูถูกการดึงของพี่มันไม่ได้
อุ้ย
เอ้ยจะไปปั๊บ เรียบร้อยยังไง ยิ่งจอกอยู่ในกำมือ อืม อืม slow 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 เรียบร้อยตายอีกหนึ่งผมมันมันมากมันมาก เฮ้ยจะไปจับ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 เพื่อนจับ
เอ้ย
คีล่าคีล่าเต็มตัวนะคีล่าเต็มตัวนะ
เอาดิ รอดิ
มันแม่นเกินนะนะ เฮ้ยคีล่าไม่รอว่ะโอ้ คีล่าไม่รอก็ลาดแม่งเลยแล้วกัน
เอ้ย
เอาว่ะเอาว่ะรอบนี้เกมไวว่ะหายจะเตะมาโอ้โหติดคลิปไอ้สัตว์ ไม่ติดคลิปหรอมึงเอ้ยขี้แตกเลยเมื่อกี้ กูหิวว่ะกูไม่ไหวแล้วว่ะกูหิวว่ะกูอยากเวฟข้าวว่ะ ดูดแม่งดิพี่เอาดิ เอาดิพี่สวยพี่กระทืบเออเออเจ็บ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 
ผมออกผมไปล้วงให้
สวยเนาะ ดึงเอาเอาเหี้ยโดนคลิปอีกแล้ว
<laughs> อะไรพี่
เอ้ยเหี้ยอติอือหือแม่งอติวิเดียวใส่
ตายสี่แล้วตายสี่เหลือให้จะเตะตัวเดียว ถ้าแบ็คตีได้ก็น่าจะเกือบจบเฮ้ยปาแล้วอ่ะเหี้ยไม่ไม่น่าแล้ว เฮ้ยสวยสวยเนาะสวยเนาะโอ้โหมันมาเรื่อยๆเลยว่ะน้องมันมาเรื่อยๆเลยว่ะ เติมได้เติมแอนเนตมาแอนเนตมาและดูดแอนเนตไม่ทันว่ะโหแม่ง ดูดตรงนี้ก็ได้วะดูแล้วดูแล้วดูแล้วไม่มีใครเลยอ่ะ ดึงมาอีกหนึ่งกระทืบ มาลำแล้วฟอร์เรนมาลำฟอร์เรนมาลำเออเฮีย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 
ได้กันอยู่มั้งไม่ต้องไปช่วยละมั้งนี่
โอ้โหตายว่ะได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอาให้แตกเอาให้แตกเอ้ยเข้าไปดิเข้าไปดิ <laughs> ออกมาทำไมวะ
แปลกๆนะเมื่อกี้เห็นเห็นอะไรแวบ
<laughs> ป้อมแตกมาเรียบร้อยเอาเว้ย
แตก
สิบนาทีป้อมแตกหมดครับตอนนี้ กู flicker ไปเลยแล้วกันกูกลัวไม่ได้อยู่ในซีน เรียบร้อย อ่ะรอบนี้แบ็คเล่นเป็น mage นะลีนาตรงเลนกลางนะครับส่วนพี่ตังก็ยังเป็นทาต้าเหมือนเดิมนะพี่ offlane นะครับ เดี๋ยวเปิดโหมดปีศาจนะครับรอ ulti ก่อนนะ เราอยู่ในป่าฟาร์มมาก่อน เอาเอาชิมกลางสักหน่อยแล้วกันเอาชิมดูสักหน่อยแล้วกันอ่ะ โอ้ไปชิมกูแล้วไปชิมกูแล้ว
แต่แล้วพี่แต่แล้วพี่พี่ไม่ไม่ไม่ตีต่อพี่ตีตีต่อพี่
โอ้ยทีเดียวทีเดียวโอ้โหมันเอ้ย เออสวยสวยสวยได้ได้นี่
เออ
โอ้
เอามาก่อนมาก่อนพี่
พี่พี่ขอชิมล่างก่อนได้ไหมดูว่ามันน่าอร่อยอยู่นะ
เอาดิ
ได้ไม่รู้อะ
ได้ได้ไปดิไปดิ
ชิมชิมก่อนขอชิมก่อน
ได้ได้ได้เอาดิเอาดิตันให้เอาตันละ
เออปั๊บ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 ตาย
สวยพี่ เอานี้ต่อนี้ต่อ
หลัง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 ไหมหลังไหม เหี้ยทันปะวะ
เอาเลย
ไปไหนวะ
เนี่ยเอาเอาเอา
อืมเลยเลยเลย มึงดูพี่ตังเลยเลื้อนป่าแล้ว
อืมเดือนจัดอะ
อืมพี่ตังเลยพี่ตังเลยอืมอืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสวย
ข้างบนข้างบนข้างบน
เชี่ยบนบนบนฟอร์มบนเฮียละ กำลังบินไปกำลังบินไปเปิดเปิดลูโบเปิดลูโบและถอยไปถอยไปถอยถอยก่อนถอยก่อน
<laughs> นี่ไงพี่เนี่ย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 
มันยังอยู่แต่พี่รออันตินี่ไง
เอ้ ย
พี่ตังพี่ตังมาตลบหลังได้พี่ตลบหลังได้ผมเปิดให้ผมเปิดให้ผมเปิดให้
กลับบ้านก่อน
เปิดแล้วพี่เปิดแล้วพี่เอาเลยพี่โดนซับโดนซับนั่นแหละนั่นแหละ สวยพี่ชาย
เอ้ยมารัดไม่ทันว่ะ
เอา assist ไปเอา assist ไปเป็นรางวัลปลอบใจ
ไปตั้งบ้านบ้านไปไปกลางหน่อย
วาร์ป
ไม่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 ใช่เนี่ยไอ้ไอ้ข้างบนไอ้ข้างบนมันคือวาร์ปพี่
<laughs> ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
เยอะนะมันดังเยอะนะ
โอ้กลัวอะไรวะ ไปดีกว่า
จริง
<laughs> ไปดีกว่าวะไอ้เหี้ย
ระดับหัวจ่ายอะระดับหัวจ่ายอะพี่
ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ โดนซับ
เอาดิเอาดิเอาแม่ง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 ดิ
นี่เลยนี่เลย นี่เลยตาตายครับตายครับจังหวะนี้เออ ต่อเลยต่อเลยต่อเลยพี่ต่อเลย สับไปต่อแล้วจังหวะนี้เรียบร้อย
เออดิมาดิ ไปครับป้อมไปเพื่อน
เข้าไปเว้ย
เข้าไปไลน์ไม่ใช่คีย์เว้ย
<laughs>
ไปกันเลยสิวะ โอ้ยกระตุกกัน <laughs> เอ้ย
มันอยู่ในแผนป่ะเนี่ย
กำลังหิวหิวเลยอืมจะตายแล้วจะตายสับต่อเลยทีเดียวแล้วเปิดต่อเนื่องตายหนึ่งครับ อืมจะตายจะตายจะตายเออเออหูยโดนถาโถมเข้ามาเต็มเต็มที่ไปละ มันก็พอได้อยู่นะ ตายหนึ่ง
เออ ตายเหมือนกัน
ตายหนึ่ง
โดนชัตดาว ตีตีจบกลางพี่จบกลางได้แล้วจบกลางได้แล้วแต่ถ้าจะเอามันเอาล่าง
อีกหนึ่งโอ้ ย จบการดีกว่าจบการดีกว่าเพื่อน
เอาเร็วเร็วเลย
โอ้ยโอ้ยจบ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 เรียบร้อยเออ
โอ้โห เอาเรื่อง ว่าเราก็เก่งกันนะเนี่ย
Victory โอเคแล้วตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นกันมาอยู่ที่ Platinum V นะครับห้าดาวแล้วอีกดาวเดียวผมก็ไปที่ ไอ วี แล้วนะ เราไปดูกันต่อใน part ที่สี่นะครับในคลิปหน้านะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และอยากให้เราเล่นตัวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้อ่ะใครที่ชอบหรือไลค์มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ